สวัสดีค่ะ ทักทายแฟนเพจ FC อีกแล้วนะคะ เจอกับเซลล์กุ้งนะคะสำหรับช่วงบ่ายนี้นะคะ เจอกับเซลล์กุ้งก็ต้องมีแต่รถสวยๆนะคะ โปรโมชั่นแรงๆนะคะ เอาใจนะคะแฟนเพจ FC นะคะ ที่กำลังมองหานะคะ นี่เลยข้างหลังนะคะ เป็นเก๋งซิ่งนะคะ ราคาน่ารักน่ารักนะคะ FC นะคะขาซิ่งขาแซดนะคะจัดหนักจัดเต็มนะคะ ไม่ว่าชุดแต่งนะคะ ไม่ว่าเบาะแต่งนะคะ หรือว่านะคะ ดาวโลเตียมาแล้วแล้วก็ที่สำคัญนะคะ มาพร้อมนะคะแม็กหล่อๆแก๋วๆนะคะคันนี้ก็นะคะแนะนำเลยนะคะผ่อนสบายสบายนะคะผ่อน 4-5 พันนะคะสำหรับเก๋งซิ่งของเราคันนี้นะคะ มาพร้อมนะคะ Honda City ปี 09 นะคะขับขี่ง่ายด้วยเกียร์ออโต้นะคะขาซิ่งขาแซดไม่อยากให้พลาดนะคะเหมือนเดิมนะคะโปรโมชั่นฟรีดาวน์รถ0 บาทไม่ง้อคนค้ำนะคะสำหรับที่นี่นะเข้ามาหาเซลล์กุ้งได้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 0826424951 นะคะเอาเดี๋ยวเซลล์กุ้งพาไปชมรอบๆตัวค่ะนะคะว่าคันนี้นะจัดว่าเด็ดแค่ไหนนะคะสำหรับแฟนเพจ FC นะคะไม่อยากให้พลาดเก๋งซิ่งนะคะ ราคาน่ารักน่ารักอ่ะเราไปดูกันเลยนะจ๊ะ เอาสำหรับคันนี้นะคะก็มาพร้อมนะคะปี 09 นะคะสำหรับ Honda City คันนี้นะคะ มาพร้อมแม็กหล่อยางใหม่นะคะหล่อๆแก๋วๆออกไปไม่ต้องแต่งเพิ่มนะคะ คุณลูกค้านะ ภายในนะคะโอ้โหจัดว่าเด็ดนะคะพอมาพร้อมเบาะแต่งนะคะ คุณลูกค้านะได้เบาะคู่หน้านะ เป็นเบาะแต่งเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หล่อๆแก๋วๆขับขี่ง่ายๆด้วยเกียร์ออโต้นะไมล์วิ่งแสนนิดๆนะคะ คุณลูกค้านะ ราคาเบาๆ พร้อมใช้งานนะคะ 248,000 บาทเท่านั้น 248,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะ 5,000 นะคะ แม็กหล่อท่อแซดนะคะ คุณลูกค้าน้ำแม็กหล่อท่อแซดนะคะ เก๋งซิ่งราคาเบาๆนะคะ เราอยู่ที่ Honda City นะคะ 1.5 เกียร์ออโต้ปี 09 248,000 บาทเท่านั้นนะคะหล่อๆแก๋วๆ พร้อมใช้งานนะคะ คุณลูกค้าจอง 99 บาทนะ วันรับรถรับเงินสด 5,000 บาทสำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะจ๊ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ คุณลูกค้านะไม่ว่าจะทักแชท add ไลน์นะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ 0826424951 จ้า เจอกับเซลล์กุ้งนะคะสำหรับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณและ สวัสดีค่ะ